วันนี้จะมาเล่าเรื่องครอบครัวให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 50 something นะคะ ปีนี้ แป๊กแต่งงานมาได้ 23 ปีแล้วค่ะ ทำไมถึงอยากเล่าเรื่องนี้ล่ะคะ เพราะแป๊กคิดว่าโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ expert ไม่ใช่แบบว่าคนที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหรอกนะคะ แค่อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้นเองค่ะ แป๊กเคยได้ฟังคุณพ่อพระสงฆ์ในศาสนาคริสต์ของแป๊กนะคะ ท่านพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งน่าสนใจมากค่ะ แป๊กก็เลยจะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยค่ะ ท่านบอกว่าการที่คนเราจะมีความรักได้เนี่ย ต้องทำตัวเองให้ว่างเปล่าค่ะ ท่านใช้คำว่า empty ในภาษาอังกฤษ ที่แปลว่าว่างเปล่า ท่านบอกว่าการที่คนสองคนต้องนอนห้องเดียวกัน เป็นเวลา 10 ปี 20 ปี 50 ปี หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ยากมากเลยค่ะ ต้องยอมที่จะ empty หรือต้องยอมที่จะทำให้ตัวเองนะว่างเปล่า ว่างเปล่าจากอะไรเหรอคะ ก็ว่างเปล่าจากอีโก้ของตัวเอง การอยากจะเอาชนะ การอยากจะเป็นผู้ถูก การอยากจะเป็นคนที่พูดคนสุดท้าย ว่างเปล่าจากความเห็นแก่ตัว ว่างเปล่าจากอะไรที่มันเป็นตัวตนของตัวเองทั้งหมดอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราว่างเปล่าได้แล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราจะเติมเต็มเข้าไปได้ก็คือความรัก ความอดทน ความเมตตา และก็การควบคุมตัวเองค่ะ ตลอด 23 ปีที่แป๊กแต่งงานมานะคะ ก็ต้องฝึกอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ แม้แต่ปัจจุบันก็ยังต้องฝึก เพราะว่าธรรมชาติมนุษย์อะค่ะ ก็จะมีความเห็นแก่ตัวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ แต่เมื่อเรามีเป้าหมายเดียวกันในการที่จะสร้างครอบครัวให้มีความสุขแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องทำตัวเองให้ว่างเปล่าค่ะ ท่านยังสอนอีกค่ะ ในศาสนาของแป๊กนะคะ ก็คือจงรักษาครอบครัวให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ปลอดภัยสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัวค่ะ แป๊กว่าการทำตัวเองให้ว่างเปล่าเนี่ยคล้ายๆกับหลักคำสอนในพุทธศาสนานะคะ คารวะธรรมข้อจาคะอะค่ะ ก็พูดลักษณะคล้ายๆกันก็คือให้ละทิ้งตัวเอง ละลายตัวเอง แล้วก็หลอมรวมกับอีกคนหนึ่งให้เป็นหนึ่งเดียวกัน แป๊กชอบคำที่คุณพ่อบอกนะคะ ว่าครอบครัวเป็นบ้านของหัวใจที่บาดเจ็บ ครอบครัวเป็นบ้านที่จะเยียวยารักษาได้ โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตนี้นะคะ ขอส่งกำลังใจให้กับทุกครอบครัวเลยค่ะ จับมือกันไว้แน่นๆเลยนะคะ อดทนเข้าไว้ แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ ที่ 50 something สวัสดีค่ะ